สวัสดีครับ วันนี้ก็มีราคาโปรโมชั่นเดือนตุลานะครับ 2567 มาแนะนำนะฮะตัวนี้ก็จะเป็น Honda Wave 110 ตัวล้อแม็กสีแดงใหม่นะฮะเนื้อสีก็จะเป็นสีแดงเงาตัดด้วยสีแดงด้านนะครับ วันนี้ก็วันที่ 4 ตุลานะฮะ 2567 นะครับ วันนี้มารีวิวแล้วก็อัปเดตราคาล่าสุดนะครับ ว่าตอนนี้ราคาเงินสด รวมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็เงินผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆ ผู้ติดตามทุกคนนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็วันที่ 4 ตุลานะฮะ 2567 นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้าน Honda BRY สาขาอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะฮะ หรือว่าถูกใจในราคานี้ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามนะฮะที่ 044691390 นะครับ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะร้าน Honda BRY นะครับผมนะฮะวันนี้มารีวิวนะฮะแล้วก็อัปเดตราคาล่าสุดนะครับว่าตอนนี้ราคาเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับสำหรับ Honda Wave 110 นะฮะว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะวันนี้มารีวิวแล้วก็มาอัปเดตราคาก็จะเป็นตัวสีแดงนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงใหม่นะฮะสีแดง 2024 เลยนะครับ เนื้อสีก็จะเป็นสีแดงด้านนะครับ ส่วนข้างหน้าก็จะเป็นสีแดงเงานะครับ ตัวนี้ตัวท็อปเลยก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะฮะก็มีทั้งสตาร์ทมือแล้วก็สตาร์ทเท้านะครับผมนะ สีแดงนี่สวยนะฮะสำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีแดงนะครับ จะถูกจะแพงก็ขอให้แดงไว้ก่อน สีแดงนี่สวยมากนะครับ สำหรับเวฟ110ล้อแม็กนี่ทำมาทั้งหมดอยู่ 4 สีนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะฮะก็จะมีสีแดงนะครับ สีน้ำเงินนะครับ สีดำแดงแล้วก็สีขาวแดงนะฮะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงนะฮะตัวล้อแม็กหรือว่าตัวท็อป 2024 นะฮะนี่ฮะเนื้อสีก็จะเป็นสีแดงเงาตัดด้วยสีแดงด้านนะฮะสีแดงนี่สวยนะครับ ในส่วนของราคานะครับสำหรับราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับ ตอนนี้ทางร้านขายอยู่ที่ 46,900 บาทนะครับ อันนี้คือราคาล่าสุดเลยนะฮะสำหรับเดือนตุลานะครับ ราคานี้ถึงวันที่ 10 นะฮะวันนี้ก็วันที่ 4 แล้วนะครับ ก็ จะหมดโปรประมาณวันที่ 10 นะราคาเงินสดรวมจดทะเบียน 46,900 บาทนะครับ ราคานี้ทางร้านโอนให้ ทำทะเบียนทำพรบให้นะครับ ตอนนี้ก็มีให้เลือก ทั้ง 4 สีเลยนะครับ เนี่ยสีแดงนี่สวยนะครับ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานที่ว่าเน้นแบบทนแรงแล้วก็ประหยัดน้ำมันก็แนะนำเวฟ110เลยนะครับประหยัดน้ำมันมากนะครับ เพราะว่า ตัวนี้อัตราประหยัดน้ำมันนะฮะก็ถือว่าประหยัดสุดแล้วนะครับใน ตัว Honda Wave นะฮะนี่นะ ประหยัดน้ำมัน 76.9 กิโลต่อลิตรนะครับ เติม 1.3 นี่ขับได้ถึง 100 กิโลนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นราคาที่ติดมากับรถนะฮะ 46,400 นะครับ แต่ว่าของเราขายอยู่ที่ 46,900 บาทนะครับ ราคา 46,900 นี่ทางร้านโอนให้ทำทะเบียนทำพรบให้นะฮะ คันนี้ก็ถือว่าใหม่มากนะครับ รถคันนี้เพิ่งมาถึงนะครับ วันนี้วันที่ 4 ตุลานะฮะแต่ว่าคันนี้ก็ผลิตวันที่ 26 กันยานะฮะก็ผลิตเดือนที่แล้วนะครับผมนะ 26 กันยา 2567 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นวันเดือนปีผลิตนะของรถคันนี้นะครับ เนี่ยถังน้ำมันก็อยู่ตรงนี้ถังน้ำมันนี่สามารถจุน้ำมันได้ถึง 5 ลิตรนะฮะสำหรับตัว 2024 นี่จะไม่มีบล็อกหัวเทียนแล้วก็ไขควงแล้วนะครับผมนะตัวใหม่นี่ Honda เขาไม่ได้แถมมานะฮะสำหรับบล็อกหัวเทียนกับไขควงนะครับ สำหรับคนในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะที่อยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะสามารถซื้อได้ทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะฮะเงินผ่อนก็ ลูกค้าสามารถดาวเริ่มต้นอยู่ที่350 บาทนะครับออกรถได้เลยนะครับอันนี้คือจ่ายรับรถ350 บาทนะฮะเครดิตดีนี่สามารถ จ่ายแค่นี้เอารถไปขี่ได้เลยนะครับเอกสารในการออกรถก็บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ จ่าย350 บาทนี่ส่งงวดอยู่ที่ 1,835 บาท42 งวดนะครับหรือว่าจะเอา36 งวดก็ 2,031 บาทนะครับ36 งวดนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้านะครับว่า จะดาวมากดาวน้อยนะฮะดาวมากก็ค่างวดก็จะถูกลงนะฮะดาวน้อยก็ค่างวดก็จะแพงนิดหนึ่งนะหรือว่าจะซื้อเงินสดก็ได้เงินสดก็จ่ายรับรถอยู่ที่ 46,900 บาทนะครับราคานี้รวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ตัวนี้ข้างหลังนี่จะเป็นดำนะข้างหน้าดิสข้างหลังดำนะฮะนี่ฮะ ตัวนี้ล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กลาย5ก้านสีดำด้านนะฮะตัวนี้จะเป็นยาง ลายใหม่นะฮะก็จะเป็นของดูโรนะขนาดยางหลังนี่ 80/90 นะฮะ ขอบ 17 นิ้วนะยางใหญ่มากนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆสายบรรทุกนี่ ถูกใจเลยนะครับ ส่วนข้างหน้าก็จะเป็นดิสนะฮะนี่ฮะ ปั๊มดิสสีทองนะฮะ แล้วก็ยางหน้าก็ใช้ของดูโรนะครับขนาดยางนี่ 70/90 นะฮะขอบ 17 นิ้วนะครับนี่ฮะลายยางสวยนะครับ เนื้อสีก็จะเป็นสีแดงเงานะฮะ สำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีแดงนี่สีนี้สวยมากนะครับ ตัวนี้ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้ 3 ปีนะครับ 30,000 กิโลเมตรนะฮะส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันให้ 5 ปี 50,000 กิโลเมตรนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของฝาสูบนะฮะ ตัวนี้ขนาดลูกสูบอยู่ที่ 47 มิลนะฮะช่วงชักนี่ 63.1 นะครับลูกเล็กแต่ชักยาวนะครับ แล้วก็เป็นระบบเกียร์แล้วก็ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นี่ทนแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากนะครับ สำหรับท่านใดที่หารถใช้งานนะฮะไว้ไปนาไปสวนไปไร่นะฮะแนะนำนะฮะ110 ทนแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากนะครับราคาก็ไม่แพงมากนะครับสำหรับเดือนตุลานะฮะ 46,900 บาทนะครับราคานี้รวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะฮะหรือว่าจะซื้อเงินผ่อนก็ได้นะครับเงินผ่อนก็เครดิตดีนะฮะดาวเริ่มต้นอยู่ที่350 บาทนะครับออกรถได้เลยนะครับเอกสารในการออกรถก็บัตรประชาชนใบเดียวนะครับร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับร้าน Honda BRY สาขาอำเภอกระสังนะฮะเบอร์โทรก็ 044691390 นะฮะหรือว่าจะโทรเข้ามาเบอร์ผมก็ได้นะครับ 0921577129 นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ารับชมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ